ดีเอฟซีซืู้สุคนนะคะค่ะตกำลังติดตามเมื่อนี้เป็นวันที่ย <23 S 2> ีบสองเลยบ่ะยีบสามเหรอยีบสามเลยว่ะครับโอ้ยยีบสามยีบสามครับ่ะเป็นวันที่ยีบสามนะค่ะกับม่คูคกค่กัเมื่อนี้เขา,านะพขัฒนาเพราะวเขาพัฒาต่มือวานนี้นะครับเออวันที่ยีสิบหรืวันที่ยีสิบนะค่ะันี้กัมาหาปูเนี่ยค่ะ โลกตาตาพวกโลกงามโอ้ปนได้โชคปนนี่อันเพื่อนเอาพวกมะไรมาถวายวมามาเดรร่าป่าปูอะไว่าส่งงามครับอันนี้อันนี้เขาเอิ่นมะไรก่อนนะค่ะมะไรก่อนงามครับพิตดดอกมะลิปูสวอนมาสันเดินได้หอยไ้แล้วมือเส้าอันนี้ตาตาครับเมียปัดเข่าม <iah> ้านะคะเพื่อนกันก็เล่ยมาบอกกับปูนั่นแหละบอกกระปูปูก็เล่ย์มาเขาพันษาแล้่ยวมปที่นี่เพื่อนก็อยากให้แม่คู่แฟ ภาวนาครับผมค่ะล้างหมยออกวนที่หนึ่งหนึ่งซิงหาปูว่าเฮิตไดย์แจ่มมือกไปลองเบงไปงรเรื่องพ่อโคเครื่องเนกตาตานั่นแหละไปเข้าไปภาวนาเอาบารมีเฮาน้าปูว่าเศรแต่ปูซอยบางคนก็คือว่าเป็นเนี้คือบอูซกันนะเมฆู่หานลังเทาเมฆู่แล้วคือใดพวงนี้คือโบใดย่งสิี้ถทาบุญคือกันอย่งนี้นะครับปูก็เลากันเรียบเทียบเทียบให้ลูกล้านฟ้างว่าการทําบุญมั่นกั าะเป็นว่าข้าหมดแต่มาสางข้าสีใดลูกคนบางมากก็เป็นการสับซุ้มสางบุญเนาะครับู่กันเลยว่าบวดนี้แม่คู่กัเอาทรับย์สมบัติมาให้เพื่อลูกหลานอยู่ดอกว่าสันว่าแต่ว่าแม่คู่ต้องไปบวชด,ด้เราอ่ะครับเราว่าแม่คู่ได้สิบหกแทงได้สิบหกแทงค่ะว่าได้ได้ทรับย์สมบัติขึ้นมาสิบหกแทงเสียมาสางแค่เส<อ>ียได้หล้วก็มาแบ่งปันลูกศิ์ลูกหาน้ำเด้อวมาสันว่า แต่ว่า,าสมบัติขึ้นมาได้ส<ม>ิบหกแงแต่ว่าแต่แต่เพิ่นบอกแม่คู่ให้ไปยิปจบจมสลากินแบ่งนะไปยิบเก้าหกกับเก้าเก็ดคแม่คู่ไปยิบไปครับมีเก้าหกเก้าเก็ดนะคะบัตที่เนี่ยปูเลยว่าแม่คู่คือว่าเก้าหกครบบัตรี่ปูคือว่าสิ 6, บหกเอ้าแม่คู่ได้เอาขึ้นมาได้สิบหกเกษพอว่า,วาจ,จังไรแล้ววะครับเก้าหกเก้าเก็ดกับปูสร้างเดล้างแล้วกับพี่ลังวั่อยู่ดอกเราคับมันมีหลายลังวั่นแล้วก็เรื่องว่างสินะครั อันนี้แม่คู่กัเลี้ยมาแบ่งปั่นเราสูฟังนะคะเนาะแกล้อสะกกันเอาจ่อ้สะกกันทานทียนล้อควบฟันฮ่าปูไปเข่าฟันเนาะครับผมคนเท้าบันกาสูบบ่คือกัดคือนวานล่ะอันนี้แม่คู่กันกัเลี้ยงเราตามที่ปูเราคนวันคันคันใดสูบวันนี้กัไปภาวนาแจ้งน่อยค่ะพาทีมงานไปภาวนาผู้เราคนกับภาวนาอยู่บ้านก็ได้เนาะค่ะโบเหตุยูวัดแต่ว่าเขากับปฏิบัติเอาแค่นั้นนะครับผม เฮ็ดเอาเสริมสามบารมีเจา้าของเนาะคะ่ะส่วนเหรียญหรือว่าโอ๊กปู่ตาค่ะมืออะะม้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นก็คือสิได้ส่งแล้วเนาะเยิ้ม ว่าคนกำลังเดือนทางมากต่สิเดอแห้ปูสวดเมืองเรียบแต่วันที่ยีมซียีมห่าวนะครับเออห้มวันชั่วซะก่อนพะว่าเดี๋ยวนี้คนเดินทางมากแล้วแต่มันบพทานทอดครับเพราะว่าปูทั้งทั้งวัดมันเกิดขึ้มาทําพิธีเออเพราะว่าเพิ่งกันต้องทำพิธี่สวดซะก่อนทางวัาทางว่าเนาะเข้าไปอยากได้ข้องดีลูกเสียซะก่อนอันนี้ของของเข้ามันมันเป็นความเชียของเขานะคะเนาะแล้วก็ความชัท่าเข้ากับมาสักกะละกับใบบูซ่าง อยู่ในใจของเขาทางวัดเท็ยนเล้วก็ต้องมาให้ปูเข้าก็ต้องได้มาพิจารณนาวมือสะกันเนาะงกันเนาะไห้ปูจับมู้ไปให้ตอนช่วงที่ปูเป็นล่วงกันเสียมันก็สิเป็นซีริสมุ่งมันให้ลูกหลานได้ไปสักการะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิิทธ์แต่ว่าที่แน่ๆก็คือวันพูธนี่แหละค่ะมาแทีแน่นอนเนาะค่ะกับเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดพิธีอยังเรียบร้อย เดี๋ยวจะเลยกัจังติดตอ่อทั้งยิ้มแตงโมงหรือว่าพ่อเขียนปากแอ้เนาะนอนยิ้มนาชาเสียเอง,งั้นใช่หร่ากันจัง <c oughs> ว่ากับนสีพ่อกันบ่เนี่ยค่ะแต่เพื่อนกับเฮ็ดเกินมากเลยยิมคนว่าเกินมากหาซีพเ,าาพ,เพือ่อนกับเลยเฮ็ดเกินมากหาซีมันไม่พูดกับเอออาว้านรดเกินมากมาก,าก,าก,ากาับบ้านเราเพราะว่าเนี่ยพอดี ข้นกรแหงนัะนนันหลายน้อผู้เรกใคอยากได้ปู่ไปบูซ่าสีหน้ารุ่นหกเก่าเนี่ะปูแตารุ่นหกหกเนี่ยปูหกเก้าสารละวาระเต็มวันกวนหมดและครับอาจจะเป็นของควรรุ่นแบบแบบว่าพิเศษให้ลูกหลานเลยเมื่อกีนเนี่เนี่ยพอพันพันแกสลักมาไหวก็คือเก้าเก้าเกล็ดนะคะดอดอหนึ่งเก้าเก้าเกล็ดครับดอดอหนึ่งมีเก้าเก่าเกล็ดเอาเก่าเก่าแปดอย่างมาลอยเรียญ แต่ว่ารุ่นยี่สิอันนี้ยี่ได้เพาะได้พายอาจารย์พ่อเสียอันนั้นไปสักกันครับผมของพิเศษพิเศษอันมันเป็นรุ่นเลี้ยงนะค่ะครับผมอ่าจะได้กิดจะได้กิจ้งทักมาทักยิ้มเดาเนาะค่ะเนาะครับผมค่ะหามันได้เท่าใดเท่าใดเดี๋ยวพ่อสิยรวมหมว่ามันสิพ่อกันมั่วเนาะค่ะ กันโบกพ่อกัร้อยรอบสองครับนะคะอ่ะก็มีเย็ซีฝากไก่คาแกะกันยุ่งนะครับไ้ผู้ว่าแกะกระซานละไม่สร้างเสื้อวาเลียตันสร้างมาสั่งยุ่งลายครับยิบกันให้เกียร์ยุ่เกียร์ละครับหมองไม่สร้างเสย้อนะครับหาไรบาทตัวัดขาอยากกันยุ่งขาดยากันยุ่งพ้นออาไปท่าเนาะครับผมเอาไปท่าท่าเอาเพราะว่ามันหลาผู้ว่าไม่คู่กันไปพอดีย่างเข้าไปมันเราบเอวเสียนขึ้นเรียบร้อยเนาะค้างค้างกระใสเรียบร้อยแล้วเนี่ย ละขางเราเห็นงามงามพอดีแม่คู่ย่างเข้าไปลมพัดตึมมาเนี่ยร่มพัดบบกแค่แม่คู่ก็เลยว่าขอเนื้อวันนี้ให้ลูกหลานได้สางให้มันเรียกว่าเฮ็ดแล้วสิทธิเฮ็ดถนนเข้าไปได้แม่นครับค่ะเฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าสิสิเฮ็ดแต่โอูคนนี้เฮ็ดแล้วก็สิได้เฮ็ดน้ำโตกพ้อมแล้วก็สิเฮ็ดทางเข้าไปเวลา FC มาเพิ่นก็สิบ่ได้ตกโตมแม่นบ่ค่ะก็สิได้เฮ็ดอย่างสวยงามนั่นล่ะค่ะใส่เวลาแล้วก็ใส่งบประมาณคือเก่าก็เลยขอเบิกบุญน้ำเพิ่นนั่นล่ะ ก็เรียกว่าหายหาเดอ้อดปูเอ้ยหาเด้อ,ยยอปูอยังเอ้ยเจ้าสะที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ขันรับรู้กับขอ้อแหวโดนบันดาลไม่เม่นครู่าสิล้มไปแต่อยางเงี้ยังราว่าล้ม<ช>ตึงมาเลยไปไปซี่เหยียดเยอะมากโชว์ก็เป็นอาสจรัติ<ส><ถ>วตัสดุค่ะเรื่สงทางการนกค่ะของผู้เข้าอ่านั่นแหละมันเป็นพูนนะคะพูนอยู่หั่นแล้วก็แล้วก็มีองค์พญานาค่ะเก้าเซียนครับค่ะปู่ก็ไปทวงด้วยนั่นล<อ>่ะว่า มีเจ้าที่เจ้าฐานอยู่หันสิ่งศักดิ์สิิทธ์อยู่หันให้ลูกหลานไปแต่งขันคอขมาเวลาพ่นสางแล้วนั่นนะคะับผมกีสิเดสูดมานั่นแหละเฮากับเมนเฮ็ดซอยกันเนาะค่ะเรื่องศาลาก็บ่ทันแล้วก็เบียงก็บ่ทันปู่ค่ะเรื่องนาต่างก็ต้องเพิ่มพูนที่ใส่กับดวงแม่อยีค่ะค่อยเฮ็ดไปเพราะว่าเฮาก็มีงบไปเรื่อยๆล่ะค่ะเรื่อยๆครับผมไปคู่กับทยอยเฮ็ดเพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดแค่เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับค่ะแต่ว่าก็มี สำเร็จหลายอย่างราคาสีเฮ็ดมากเป็นถนนหนทางเนาะก็คือแม่ผู้่าเห็ดมากเห็ดคอยเห็ดมากสันนะครับค่ะก็สำเร็จวัตทุย่าค่ะสำเร็จทุกอย่าสิเป็นวัดปลาบัดเหมือนจังเสีก็หลายอย่างหลายสิ่งลายยางเพราะว่ามหาจีดีห้ก็คอยเห็ดไปนะคะเพราะว่ามันเป็นใหญ่ที่สุดกับว่าใดนะครับผมค่ะแล้วก็เป็นซิงซักซิทีเพิ่นเฮ้าเฮาเข้ามีโอกาสใน้างถื่ว่าบุญหลายเด้อันนี้ก็ได้ครับผมอันมหาอันมหาจีดีนี่ค่ะ ถือว่าเฮ้าเฮ้าต้องรอดจะหนอยค่อยเฮ็ดไปแล้วก็เกรี่มก็พยานาคไว้นําครัผมเพราะว่าสางเกดีแล้วว่าม่ว่าสิแล้วง่ายๆได้ชัดยอดชัดหยีเก่ายอดเก่ายอดคุณนะคะลายยางประกวบเป็นลายยางนะคะมีพิธีใหญ่นะคะแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะพร้อมกับผองนามผองใน ค่ะแม่คู่กับพี่เจรนาหยู่นดอกค่ะสองวัดนะคะเที่ยวไปเที่ยวมายู่นีนค่ะวัดวัดอื่นๆต่างๆขั้นโมมีโศกไงกับไป่าได้ครับค่ะล่อไปก่อนขั้นวี่โศกไงแม่คู่กับไปยอดบางคันืาอนี้ได้วัดบ้านดอครู่าคันแม่คู่กับไปถวายเสียนหนึ่งนะคะครับผมไปถวายพระเทพประตูโค้งนะคะสาธุสาธุเขาก็ะเดยรวมบุญถือว่าได้รวมบุญทั้แม่คู่นะคะเด้อสิเป็นหมอหลอกหมอล่ำเพื่อกันค่ะเอฟซีผู้พันรวมมากก็มี่ค่ะเรื่ง วุบนดอกดอกตอดอกตีนั่นแหละค่ะป้อมกับโรกท่านอาหารการกินนะคะแม่แก่ค่ะ <Okay. S 1> รวยจะน้อยปลาล่าได้คะ่ะปลาลาไกล่แล้วมือนี้ไปขอบัลลีทีเออเย็บลอรุ่นบัลลีทีไหมแม่ครูคับค่ะค่ะโ<ม>รคปลาล่านะคะปลาลาท,ที่คนส่งปลาลาครับ,รบแล้วมือนี้ไปขอบัลลีทีมือนี้พ่นก็ว่าอาจจะได้มือนี้พ่นว่าหันนั่นกับแล้วแล้วแต่ได้ได้เลขที่เท่าแรกอ่การนั้นพูว่าสิทักมาบอกเนาะค่ะครับผมคือพ่นทักแล้วเบิ่งกเนอร์ คนทักแหลกกัสิแดงงูเพเป็นทากว่านนะครับรอรุ่นนะครับบ้านเล็กทีโล่งปลาของแม่คู่ที่เป็นครับที่เอ็ดโล่งปลานะครับเนาะเพิ่กำลังไปอุ้เภือเยอะครับค่ะรอเด้อค่ะเด้อจกันได้กับสีลุ่งกูมหายขันได้มากเลยเนี่ยครับผมเพราะว่ารอเอาไปรุ่นแล้อยม์แล้วครับผมเอแล้วก็สิบอกยิ้มบอกพ่อเขียนบอกแกอยู่ดอกว่าเอออัน สีแดงเหล็กตัวไหนนะครับผมแคลเรียกเขารอเรียกบ้านเรียกสถานทีน่แมนสถานเทียนเขาเห็ดลูกปลาเพราะว่าเพ่นสีเฮ็ดสลากมากแล้วนะครับเขาลอดแต่บริีทีแยกเดียวแลงวีินะค,ะครับจะลอดหลุดพ้นว่ามื่อนี้แหละค่ะท่าน,นแรกไปคู่ขอขอบุญขอบุญเอฟซีหลายๆะะเด้อค่ะเด้อ ค่ะที่รวมแรงรวมใจกันนะคะสาธุค่ะขอให้มีสุขมีลาภมีสุขมีมันมีสุขภาพแข็งแรงเงินจงไรน่องทองจงไรมาสุขภูสุขคนค่ะสาธุสาธุค่ะพนละด้งามค่ะ้องค่ะสวัสดีค่ะแตงงมูกรับสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านเนาะค่ะื้อนี้ค่ะแตงงมูาลวยค่ะกับม้าฮอแล้วค่ะหลังจากที่เขาพรรษาเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้เป็นวันที่23แลวเนาะค่ะหอกับมาฟังคำวอาคำจาของแม่คู่ค่ะค่ะสำหรับค่ะ f c ีบูซาเลียนค่ะหากับล่ออีกเล็กน้อยเนาะค่ะจากสองสามมือนนี่แหละค่ะยังจะชั่วเนาะค่ะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะหอกับมาบอกกันถึงแนวทางค่ะค่ะสำหรับแนวทางค่ะงวดที่แล้วค่ะปูตาสายยา69ค่ะงวดที่แล้ว องปูตาย่างบอสําเร็จเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้ค่ะถ่าองค์ปูตาหฮาค่ะบุกเสกเสร็จกับแน่สำหรับแนวทางหกเก้าเนาะค่ะห่อกับพินิจพิจารณาเอาค่ะแต่ว่าค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะค่าก็พอกับหน้าหฮอค่ะพูดได้สิไปสร้างก็เดียวหรือว่าสร้างต้มขุ่งหฮอกับจะลืมเล้วค่ะ หกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็เกียรเก้าค่ะเห้ากระถิ่มอ,อะไรเนาะสาหรับแนวทางค่ะค่ะสําหรับที่แม่คู่เข้าไปหยิบจับสลากชิ้นแวงรัฐบาลไว้ค่ะทีแม่คู่สร้างตองงวดก็คือค่ะหกเก้าเกียเก้าแล้วก็เก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็หนึ่งหกค่ะสําหรับ เมื่อนี้ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์ให้มิตรโชคตลาดจะโชคตะมานค่ะค่ะโดยบุญบารมีองค์พุทตาองค์ุชิปะข้าวค่ะแล้วก็ทุกๆพระองค์เนาะค่ะขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะให้ได้ปดเปลืองนี่สินทูกูทุกคนเนาะค่ะสําหรับที่นี่ขอากาบสวัสดีค่ะ